สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม สวัสดี FC สุขุสุคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง มาตัดหญ้าข้าวครับพี่น้อง โอ้ย มาพ้อดอกผักอีฮีนครับพี่น้อง นะ นิลุบลครับ ดอกนิลุบลครับ ชื่อภาษาไทยเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นกำลังออกดอกสีม่วงเต็มทุ่งนาหนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามคักครับพี่น้องเอ้ย อยากเอามาต้อนมาฝากท่านผู้ชมครับพี่น้อง ดอกสีม่วงเบิ่งครับพี่น้อง เต็มทุ่งนาหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นขึ้นคัก ขนาดตัดหญ้าข้าวออกไปแล้วเด้ครับพี่น้องนี่ <laughs> ตัดใบออกไปแล้วครับพี่น้อง ยังเหลือหลายคักปานนี้ครับพี่น้องเอ้ย ฮ้ายกว่าทุ่งดอกลาเวนเดอร์ <laughs> ฮ้ายกว่าทุ่งดอกลาเวนเดอร์บ้านข่อยครับพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ ไปทางพุ้นสุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้องเอ้ย พี่อ้ายลาวกำลังตัดหญ้าข้าวอยู่ครับพี่น้อง อยู่คันไถนานะ อยู่หญ้านำครับพี่น้อง หญ้าก็หลายหลายครับพี่น้อง หญ้าบักหญ้า เพิ่นกำลังใหญ่ขึ้น ตัดลงไป ข้าวมันก็จั่งสิได้ขึ้นครับพี่น้อง เนี่ย บางทีน่ะแนมบ่เห็นข้าวเลย แนมบ่เห็นข้าว ตัดลงไป ตัดลงไป ข้าวเพิ่นก็จั่งสิได้พ้นปยอปแหยขึ้นมาได้ครับพี่น้อง นี่ เห็นความงามของดอกนิลุบล หรือว่าดอกผักอีฮีนบ้านเฮาก็เลย อยากเอามาต้อนมาฝากครับพี่น้องเอ้ย งามหลาย นี่ครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ กัน เบิ่งใกล้ๆ กันครับพี่น้อง งาม จบงามหลายครับพี่น้อง ดอกผักอีฮีน ดอกผักอีฮีนครับพี่น้อง งามหลายครับ งามหลาย คิดฮอดพี่ คิดฮอดน้อง อยากเอามาต้อนมาฝากครับพี่น้อง นี่ล่ะ มีแต่จบๆ งามๆ เลยดอกเพิ่น สุดยอดเลยครับพี่น้อง ดอกสดๆ ใสๆ ครับ งามบ่ครับพี่น้อง เบิ่งกันใกล้ๆ เด้อครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เป็นพุ่มเป็นโงนอยู่ จั่งใดครับพี่น้อง งามครับ บ่ เอาละเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คงจะเอาไปเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ต้องอำลาพระจากไปครับดอกนิลุบลหรือว่าดอก ผักอีฮีนงามๆเนาะครับพี่น้องเนาะที่เอามาตอนมาฝากกัน ก่อนจากกันก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทางช่องของเฮาเด้อครับพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง มีหยังมาตอนมาฝากกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ